สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ CVT พร้อมกับเปลี่ยนกรองนะครับของHonda City นะครับปี 2014 นะครับ น้ำมันก็ตามรูปเลยนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับ ลูกบล็อกเบอร์ 12 นะครับ ข้อต่อรถนะครับ1/2ไป3/8นะครับด้ามขันฟรี ประแจปอนนะครับ แล้วก็คีมนะครับ ครับขั้นตอนแรกก็ให้เรานะครับ ดึงจุกนะครับสำหรับเติมน้ำมันเกียร์ออกนะครับ ออกแล้วก็ค้างไว้ด้านบนนะครับ ต่อไปก็ มาที่ใต้ท้องรถนะครับ บริเวณ ล้อหน้าซ้ายนะครับ ทำการ mark นะครับสำหรับใครที่ไม่มีประแจปอนนะครับ mark ตำแหน่ง หัวน็อตนะครับ แล้วก็ใช้ข้อต่อรถนะครับ1/2 3/8นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นก็หมุนออกนะครับ แล้วก็ หาภาชนะมารองนะครับ น้ำมันเกียร์นะครับ จากนั้นก็รอจน น้ำมันเกียร์ เริ่มหยดนะครับ ครับรอไปเรื่อยๆนะครับ จนน้ำมันเกียร์เริ่มหยด ตรงจุดนี้ก็ สำหรับใครที่จะเปลี่ยนแหวนก็ได้นะครับ หรือจะไม่เปลี่ยนก็ได้ ดูที่สภาพแหวนนะครับ แหวนรองถ่ายนะครับ นี่ครับน็อตรองถ่ายตัวนี้จะมีแม่เหล็กด้วยนะครับทำการเช็ด ทำความสะอาดนะครับ เช็ดคราบเศษเหล็กนะครับ เศษผ้าคลัตช์นะครับ ออกให้หมดนะครับ จากนั้นก็เช็ดนะครับทำความสะอาดบริเวณหน้าสัมผัสนะครับ ปราศจากคราบดินคราบฝุ่นนะครับ จากนั้นก็ใส่แหวนใหม่ลงไปนะครับ แล้วก็หมุนน็อตเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ ขันแน่นนะครับ 49 นิวตันเมตรนะครับ นี่ครับ ความแน่นก็ เรียบร้อยนะครับ จะสังเกตว่าจุดที่เรามาร์กไว้จะตรงกันนะครับ ต่อไปก็ให้เราถอด ท่อ ก่อนเข้ากรองอากาศนะครับ บริเวณ หน้าเครื่องนะครับ จุดนี้ หมุนออกนะครับ แล้วก็ ดึงออกได้เลยครับ เป็น ท่อยางอ่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะถอด ชุด oil warmer นะครับ จะมีน็อตทั้งหมด 3 ตัว ซึ่งกรองจะอยู่ด้านในนะครับ ใช้เป็นลูกบล็อกเบอร์ 12 นะครับ จะมี น็อตล็อกอยู่ 3 จุดนะครับ บน 2 จุดแล้วก็ด้านล่างอีก 1 จุดนะครับ นี่ครับคลาย ให้หลวมก่อนนะครับ ทั้ง3ตัว นี่ครับพื้นที่ค่อนข้างแคบนะครับ จากนั้นก็หมุนน็อตออกได้เลยครับทั้ง3ตัว ตอนนี้ต้องหาภาชนะมารองนะครับเพราะว่าจะมี น้ำมันที่ค้างกองอยู่นะครับ ครับเรียบร้อยครับ ตัวที่3นะครับเมื่อเราดึง oil warmer ออกมาก็จะเห็น นะครับถ้วยกรองอยู่ข้างในนะครับ ตัวนี้จะเป็นกรองกระดาษนะครับ ข้างใน มือจะไม่สามารถดึงออกมาได้นะครับต้องใช้ เป็นคีมนะครับหรือไม่ก็ไขควงแบนนะครับงัดออก ตัวนี้คีม หนีบก็ยังไม่ออกนะครับ ยังหลุดนะครับ ผมเลยใช้ปากนะครับปากคีมงัดออกมานะครับ นี่ครับก็จะสามารถดึงกรองออกมาทั้งตัวได้นะครับ แต่ที่ดึงออกมาต้อง ออกมาให้ครบนะครับมันจะมีโอริงอยู่1ตัวนะครับบริเวณ ถ้วยกรองนะครับ บาง คันอาจจะติดอยู่ด้านในต้องแงะออกมาให้หมดนะครับ นี่ครับเทียบระหว่างกรองเก่ากับกรองใหม่นะครับ สีกรองแล้วก็ รูต่างๆนะครับ นี่ครับ ต่อไปก็ ติดตั้งโอลิงนะครับตัวนี้จะแถมมาในชุดนะครับโอลิง แล้วก็ติดตั้งชุด กรองใหม่เข้าไปนะครับ ดันเข้าไปตรงๆนะครับก็จะถึงบาร์นะครับ ต่อไปก็เช็ดนะครับคราบน้ำมันบริเวณหน้าสัมผัสนะครับ ให้สะอาดก่อนที่เราจะ ใส่ oil warmer เข้าไปนะครับเช็ดให้เรียบร้อยนะครับ ครับจากนั้นก็ ประกอบเข้าตำแหน่งนะครับ ร้อยน็อตให้ครบ3จุดนะครับ นะครับพื้นที่ค่อนข้างแคบแล้วก็ จำกัดนะครับต้อง ใช้ความระมัดระวังนะครับนิดนึงครับ ถ้ารถที่มาร้อนๆนี่ถอดอาจจะ โดนความร้อนได้นะครับ ครับครบทั้ง3ตัวนะครับ ต่อไปก็ขันแน่นนะครับ26 นิวตันเมตรนะครับ ลูกบล็อกเบอร์12นะครับขันไล่ไปนะครับ จนครบ3ตัวนะครับ นี่ครับตัวที่1เรียบร้อยครับ ต่อไปก็ไปตัวที่2นะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับตัวที่2ตัวที่3ด้านล่างตัวนี้จะ ยากนิดนึงนะครับเพราะว่าอยู่ด้านล่างเรามองไม่เห็นหัวน็อตนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ3ตัว ต่อไปเราก็จะ ทำการตวงน้ำมันเก่านะครับ เพราะว่า เราจะเติมไปเท่ากับ จำนวนนะครับที่ถ่ายออกมานะครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะมาร์กไว้ที่3ลิตรนะครับ ทำการตวงไว้ที่3ลิตรนะครับ นี่ครับ เล็งระดับไว้ที่3ลิตรนะครับ นี่ครับ3ลิตรนะครับพอดี ส่วนที่เหลือผมจะตวงใส่อีก ขวดหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น ขวด1ลิตรนะครับ นี่ครับได้ประมาณ 0.7 ลิตรนะครับรวมกันเป็น 3.7 นะครับ จากนั้นก็ติดตั้ง กรวยเติมน้ำมันเข้าไปนะครับ จากนั้นก็เติมน้ำมันลงไปนะครับน้ำมันใหม่ลิตรที่1นะครับ ลิตรที่2นะครับ ลิตรที่3นะครับ ส่วนลิตรที่4ผมจะมาร์กไว้นะครับ ให้เหลือไว้ประมาณนี้ครับตัวนี้จะเติมไปประมาณ 0.7 นะครับ นี่ครับได้แล้วครบแล้วก็ทำการปิดจุกนะครับ แล้วก็ประกอบท่อนะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการสตาร์ทเครื่องนะครับเช็คดูจุดรั่วต่างๆนะครับว่ามีหรือไม่ นะครับ บริเวณ ตัว oil warmer แล้วก็บริเวณน็อตเดนนะครับ ถ้าไม่มีก็เป็นอันจบขั้นตอนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ